สวัสดีครับ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วนะครับผมได้รีวิว power supply ตัวนี้นะครับไปแบบ เต็มฉบับแล้วนะครับถ้าใครอยากฟังรีวิวนะครับให้ไปดูคลิปที่แล้วนะส่วนคลิปนี้นะครับผมจะมานำเสนออีกความสามารถนะครับอีกหนึ่งความสามารถที่เจ้าตัวนี้สามารถทำได้นะครับนั่นก็คือต่อไฟ DC นะครับต่อไฟ DC เข้าฝั่ง AC โดยตรงนะครับนะ เห็นไหม นะครับมันสามารถต่อไฟ DC High Volt เข้าตรงนี้ได้นะครับทีนี้เราทำไมต้องต่อไฟ DC High Volt เข้าตรงนี้นะครับ ความหมายก็คือว่านะครับสำหรับใครนะครับที่จะใช้ตัวนี้ไปเป็นชาร์จเจอร์ชาร์จลงแบตนะครับต่อจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าตรงนี้ได้เลยนะครับเอาตัวนี้ output ตรงเนี้ยนะครับสามารถเอาไปชาร์จแบตหรือเอาไปใช้กับ Inverter ได้โดยตรงเดี๋ยวผมจะทำให้ดูในตัวอย่างนี้นะครับ ตัวนี้นะครับมันเป็น เจ้า supply ตัวนี้มันเป็นระบบ switching นะครับส่วนมากแล้วระบบ switching นะครับเราสามารถต่อไฟ DC ตรงๆเข้าไปได้เลยนะครับแต่ต้องเป็น DC ระบบDC High Volt นะครับก็คือนะตัวนี้นะครับ ถ้าต่อจากแผงนะครับก็แนะนำสัก200โวลต์300โวลต์ DC ขึ้นไปจนนะครับถึงประมาณ300กลางๆนะครับไม่ควรที่จะไปถึง 400-500 โวลต์นะครับเอาเป็นว่าประมาณ300โวลต์นิดๆก็พอนะครับก็คือเราอนุกรมแผงมาสักประมาณนะครับ 6-8 แผงนะครับสามารถต่อเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับ8แผงอาจจะ พอดีนะครับ 7-8 แผงแหละนะครับสามารถเอาไฟ DC จากแผงเข้าตรงนี้ได้โดยตรงแล้วเครื่องสามารถทำได้นะครับเครื่อง switching โดยมากสามารถต่อไฟ DC เข้าได้อย่างที่บอกไปแล้วเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับ โดยผมนะครับจะใช้ power supply นะครับ power supply ตัวนี้นะครับซึ่งมันจ่ายได้แค่160 โวลต์สูงสุดนะครับผมก็จะ test ที่160 โวลต์เราจะมาดูกันว่า160 โวลต์นะครับมันจะสามารถทำงานได้ไหมนะครับ160 โวลต์ DC นะครับโอเคเดี๋ยว ผมให้ดูแรงดันที่ผมเซตไว้นี่นะครับ160 โวลต์ผม limit ไว้ที่ 5 แอมป์นะครับถ้าโวลต์ต่ำขนาดนี้นะครับ เราไม่ควรที่จะใช้วัตต์สูงๆถ้าจะใช้วัตต์ให้เต็มที่ของมันนะครับนะถ้าจะใช้วัตต์ให้เต็มที่ของเจ้าตัวนี้ก็ต้องเป็น DC ระบบ High Volt นะครับก็คือ300 โวลต์ขึ้นไปจนถึง300 กลางๆนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูกันเลยนะครับ นะนี่นะ DC บวกลบไม่ต้องสนใจนะครับว่า บวกขั้วไหนลบขั้วไหนสามารถต่อเข้าได้เลยนะครับ power supply ระบบ switching นะครับส่วนมากแล้วสามารถทำแบบนี้ได้เกือบจะทุกตัวนะครับ นะแต่บางตัวนะครับที่อาจจะติดระบบ protection ก็ต้องดูเป็นรายตัวไปนะครับโอเคทีนี้นะครับผมจะป้อนไฟเข้ามาที่เครื่อง นะครับ ป้อนมาแล้วนะครับเห็นไหม เครื่องทำงานแล้วนะครับสั่ง off ไว้ก่อนนะครับเห็นไหมนะครับตอนนี้นะครับผมป้อนไฟ DC นะครับ160 โวลต์เข้าเลี้ยง power supply ตัวนี้เห็นไหมมันทำงานแล้วนะครับทีนี้ผมจะมาจำลองสถานการณ์นะครับเราเอาไปใช้กับอะไรนะครับ โดยปกตินะครับเราอาจจะเอาไปชาร์จแบตนะครับต่อไฟแผงระบบไฮโวลต์เข้าโดยตรงแล้วก็เอา output มันนะครับไปชาร์จแบตนะครับเซตแรงดันเซตกระแสเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับแต่อีกสถานการณ์หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะลองทดสอบนะครับใช้งานกับ Inverter ตัวนี้นะครับ นะ Inverter ตัวนี้นะครับใช้ไฟระบบ 24 โวลต์นะครับปกติเราจะไม่สามารถต่อแผงตรงๆเข้าได้อยู่แล้วนะครับทุกคนก็คงจะรู้กันดีนะครับแต่ถ้าเรามีเจ้าตัวนี้อยู่แล้วเราสามารถต่อแผงเข้าตรงๆเพื่อใช้งาน Inverter ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเซตแรงดันไว้ที่ เอาสัก 25 โวลต์แล้วกันนะครับ กระแสเอา max สุดเลยนะครับ เพราะ ผมตั้งไว้ 50 แอมป์แต่ที่จริงนะครับมันอาจจะทำได้ไม่ถึง 50 แอมป์เนื่องจากว่า Input ผมจ่ายมาแค่ 5 แอมป์ที่ 160 โวลต์นะครับ ผมก็จะทดสอบโหลดอ่อนๆนะครับเพื่อแสดงให้เห็นว่ามันทำงานได้นะครับ เอา output นะครับนี่เห็นไหม นี่จิ้มไปที่ตรงนี้เลยนะ เห็นไหมครับนะทีนี้ ปล่อยไฟเข้าเครื่องนะครับ นี่เห็นไหม ตอนนี้มี 24 โวลต์ 25 โวลต์ออกมาแล้วนะครับเปิดเครื่อง เครื่องทำงานได้แล้วนะครับทีนี้นะครับผมจะลองทดสอบต่อโหลดให้ดูกันนะครับ ปึ๊บเห็นไหม นะครับนี่เป็นหลอดไฟ100 วัตต์นะครับ220 โวลต์นั่นหมายความว่านะครับมันก็เปรียบเหมือนว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาไฟออกก่อนแล้วกันมันสว่างนะครับ เห็นไหม นั่นหมายความว่านะครับเราสามารถต่อแผงนะครับระบบไฮโวลต์เข้าเจ้า supply ตัวนี้แล้วเอา supply ตัวนี้นะครับมาต่อกับ Inverter ใช้งานได้โดยตรงนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องเข้าใจว่า เจ้า supply เองนะครับมันทำงานสูงสุดเต็มสเปคมันได้แค่ 50 แอมป์นะครับถ้าเราใช้กับ Inverter ตัวใหญ่ๆนะครับกำลังวัตต์สูงๆ 50 แอมป์อาจจะไม่พอนะครับเพราะฉะนั้นใช้ได้แต่ต้องรู้ด้วยว่าใช้เท่าไหร่นะครับ ต้องรู้สเปคด้วยว่าเจ้าตัวนี้สเปค limit ที่เท่าไหร่นะครับสูงสุดที่เท่าไหร่แผงเรามาเท่าไหร่นะครับไม่ใช่ว่าแผงมาเท่าไหร่ก็จะใช้ได้ 50 แอมป์เสมอไปมันไม่ใช่นะครับ ถ้าเราจะใช้ได้ 50 แอมป์ input เราก็ต้องใส่มาเต็มที่ด้วยนะครับอย่างเช่นเราอาจจะมีแผงเข้ามานะครับเป็นแผง 330 วัตต์นะครับอนุกรมมาสัก 8 แผ่นนะครับอาจจะเข้ามานะครับคำนวณแล้วนะครับถ้า 24 โวลต์อาจจะทำได้จริงที่ 50 แอมป์แต่ถ้า 48 โวลต์นะครับคูณ 50 มัน กำลังแผงอาจจะไม่พอนะครับยังไงเราก็ต้องคำนวณจุดนี้ด้วยนะครับต้องคำนวณ Input ด้วยนะครับ Output นะครับยังไงก็ไม่มีทางที่จะมากกว่า Input ได้นะครับอันนี้ก็ต้องเป็นอันนี้เป็นกฎฟิสิกส์ตายตัวอยู่แล้วนะครับนะอันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกนะครับอีก การใช้งานนะครับสำหรับ power supply ผมปิดเครื่องก่อนนะครับ นี่ก็แสดงให้เห็นแล้วมันทำงานได้จริงนะครับเห็นไหม ตรงนี้นะครับไม่ได้เสียบปลั๊กไฟนะครับจ่ายไฟ 160 โวลต์เข้ามาเป็นไฟ DC เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เอาปลั๊กไฟไปเสียบกับแผง High Volt ได้เลยนะครับแต่ต้องดูสเปคด้วยอย่าให้โวลต์มันเกินนะครับ300 โวลต์กำลังพอดีนะครับหรือ 300 กลางๆ 300 นิดๆอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ หลายๆคนถามมาเอ้าดูแล้วนะครับไอเดีย บรรเจิดนะครับหยิบ switching power supply ของตัวเองที่บ้านมาจะทำแบบนี้ได้ไหมนะครับผม ไม่กล้าบอกว่าจะทำได้ทุกตัวแต่ส่วนมาก มันต้องทำได้เพราะเนื่องจากว่าระบบ switching มันหลักการมันก็คือเอาไฟ AC ไฟบ้านเอาไป rectify กลายมาเป็นไฟ DC แล้วก็เอาไป switching นะครับหลักการเดียวกันเราไม่ใช้ไฟ AC เราใช้ไฟ DC ตรงเข้าไปเลยไม่ต้อง rectify ให้มันยุ่งยากเพราะเนื่องจากว่ามันเป็น DC อยู่แล้วก็เข้าระบบ switching ได้เลยเพราะฉะนั้นส่วนมากแล้ว power supply ทุกตัวที่เป็นระบบ switching นะครับมันจะทำได้แต่ ไม่ใช่ทุกตัวใช้คำว่าทุกตัวไม่ได้แต่อาจจะมีบางตัวนะครับ มันควรที่จะทำได้แต่อาจจะมีบางยี่ห้อบางตัวที่อาจจะติดระบบ protection ต่างๆนะครับอาจจะมี opto นะครับทำหน้าที่ตรวจสอบแรงดัน AC อยู่นะครับถ้าไม่มีไฟ AC นะครับเครื่องอาจจะติด protection ได้ในบางรุ่นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องทดสอบกันเอาเองนะครับมันไม่พังนะครับต่อไฟ DC เข้าไปเลยนะครับอาจจะทดสอบแค่แรงดันอ่อนๆสัก100กว่าโวลต์200โวลต์นะครับต่อเข้าไปทดสอบดูว่าทำงานได้ไหมนะครับ มันไม่พังนะครับต่อทดสอบได้นะแต่ถ้าพังมาก็ไม่เกี่ยวกับผมนะครับก็ไปทดสอบกันเอาเองเนาะ โอเคยังไงก็ฝากไว้นะครับสำหรับ แนวทางในการใช้งานนะครับสามารถใช้งาน ลักษณะนี้ได้นะครับใครมีชาร์เจอร์ที่เป็นไฟบ้านอยู่นะครับอาจจะไม่รู้ว่านะมันสามารถใช้กับแผงโดยตรงต่อเข้าได้นะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ต้องเป็นระบบ switching นะครับระบบหม้อแปลงทำแบบนี้ไม่ได้นะใครอย่าเอาระบบหม้อแปลงไปต่อแผงเข้าโดยตรงหม้อแปลงไม่อันนี้ผมไม่เกี่ยวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นย้ำว่าเป็นระบบ switching นะครับที่จะทำได้ระบบหม้อแปลงห้ามทำตามเด็ดขาดนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ